ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมานั้น สิ่งแรกที่ทำ ไม่ใช่ล้างหน้าแปรงฟันแม้มันจะงุนงิดเท่าไหร่ ฉันก็เต็มใจ ขอให้คนมาเน่ง และที่เมื่อไหร่ก็เป็นฉัน สิ่งแรกที่ทำนั้น ไม่ใช่กินข้าวกลางวันแต่พอเธอกินไม่อร่อย จะไปถามเธอสักหน่อยว่าไง ว่าเธอกินข้าวหรือยังบางทีก็กลัวว่าเธออาจรำคาญกับการที่ฉันเอาใจใส่ ไม่อยากให้เธอมองฉันว่าก้าวไกล แต่อยากให้เธอเข้าใจ แบบนี้ฉันคิดถึงคิดถึงคิดถึงเธอ อดใจ ฉันห่วงฉันห่วงและฉันห่วงเธอมากมายและเพราะฉันรักฉันจึงทำลงไปอย่างนี้ หวังว่าเธอวันนี้ คงจะพอเข้าใจ
เดี๋ยวปวดคอเนี่ยคออะไรวะ เลยหน้าบอก
ไม่ใช่เตรียมเที่ยวกลางคืนคือไปก็คงต้องไปก่อน ถ้าไม่ถามเธอสักหน่อย จะมาหรือยังนะ บางทีก็กลัวว่าเธออาจรำคาญ กับการที่ฉันเอาใจใส่ ไม่อยากให้เธอมองฉันว่าก้าวไกล แต่อยากให้เธอเข้าใจ ฉันคิดถึงคิดถึงคิดถึงเธอ อดใจ ฉันห่วงฉันห่วงและฉันห่วงเธอมากมายรักเพราะฉันรักฉันจึงทำลงไปอย่างนี้ หวังว่าเธอคนนี้ คงจะพอเข้าใจฉันคิดถึงคิดถึงคิดถึงเธอหมดใจ ที่ห่วงเธอมากมายและเพราะฉันรักฉันจึงทำลงไปอย่างนี้ หวังว่าเธอคนดี คงจะพอเข้าใจ แค่สักเวลาคนนี้คงไม่รำคาญใช่ไหม
เพลงนี้มันเมื่อประมาณ8 ปีที่แล้วนะครับก็ รู้วัยกันเลยทีเดียวนะครับทั้งสอง ขอบคุณมาก เพลงเป็น อะไรที่มหัศจรรย์มาก
แล้วรู้ไวกันเลยทีเดียว
อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าพอเวลาเข้าห้องซ้อมเนี่ยผมซ้อมเพลงเก่าๆมันเหมือนพวกเราได้ ย้อนเวลา กลับไปนึกถึงเรื่อง ในอดีต ความรู้สึกดีๆ หรือความรู้สึกที่มันทำให้เราเจ็บปวด
ตรงเนี้ยบนต้นคอเงยมองเนี้ย
เพลงบางเพลงก็ช่วยพวกเราได้ ให้เราแข็งแรง
แต่มันก็เยอะไง
ให้เราได้เดินต่อ เพลงบางเพลงก็ทำให้เราคิดถึง
เฮ้ยเพลงถูกแล้วไม่ได้หรอมันจะไป
ผมมีเพลงที่ อยากจะมอบให้ ด้วยหัวใจ สำหรับเพลงนี้ ใครที่กำลังคิดถึง
ก็เมื่อกี้เด็กขายก่อน
แต่เน้นเป็นพิเศษ ไอ้พวกที่ชอบคิดถึงแฟนเก่านะครับ
ไม่ก็ไม่ว่า
ฉันยัง ที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอ เรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิงไกล อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอ นั้นกลับมา ฉันยัง ทุกคืนวัน ขอคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้
จะมาร้องเพลงนี้
ฝากเพลงนี้ให้ไป ถาม
ว่าจะมาร้องเพลงนี้เธอยัง
อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้